อืม ก็ เมื่อไหร่ป้าจะมาสักทีอะ รู้เปล่าแอร์สงสารก๊อฟมากนะที่ก๊อฟต้องมาทำงานบ้านแบบนี้อะ แต่ก็ แอร์จ้างแม่บ้านไว้ให้ก๊อฟแล้วนะ อีกสักพักก็คงจะใกล้ถึงแล้วแหละ เอ้า สงสัยแม่บ้านมาแล้ว โหย แม่บ้านสมัยนี้เขาก็แต่งตัวดูดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอ้าป้า
ก๊อฟ ถูพื้นเลยเหรอ
ป้าเหรอ โอ้ยตายแล้ว ใครให้ที่รักมาทำงานบ้านแบบนี้ที่รักทำงานไม่เป็นซะหน่อย